เฮ้ย ลุกขึ้นมา มึงไม่ต้องกลัวหรอก กูไม่กระทืบมึงตายคาตลาดบ้านพันเนียดนี่หรอก แต่มึงต้องกลับไปบอกเจ้านายมึงนะว่า กู ไอ้จันบ้านมหาโลกเนี่ยเป็นใหญ่อยู่ที่นี่ กูจะไม่ยอมให้ใครถอนเสาเรือนของชาวบ้านออกไปแม้แต่ต้นเดียว เฮ้ย ถ้าจะสร้างกำแพงก็ไปสร้างที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ แล้วไม่ต้องกลับมาพูดที่นี่อีกเพราะจะไม่มีใครฟังมึง
แต่เขาอาจจะฟังข้า ถ้าไม่มีเอง ข้าดูเองเก่ง เป็นนักเลงคุมที่นี่ เองถึงไม่อยากให้ชาวบ้านเนี่ยเขาย้ายไป เพราะว่าเองเนี่ย กลัวไม่มีที่เกาะกินใช่ไหม
อะไรวะ มึงเป็นใคร กล้าพูดอย่างนี้กับไอ้จันเหรอ อ๋อ นี่จะใช้กำลังทหารข่มเหงกันหรือไงวะ ได้ได้ ไอ้จันไม่กลัวหรอกเว้ย เฮ้ยดาบ
เอาพี่
พระแม่เมืองคนดีสู่แม้เผชิญภัยใดไม่เคยนึก หวั่นพระแม่เมืองคนงามวีรกรรมกล้าหาญ
ไอ้จันไม่กลัวหรอกเว้ย เฮ้ยดาบ
เอาพี่ ทหารหลวงคงปล่อยเองไว้นานเกินไปแล้ว เองถึงได้กล้ากำเริบขนาดนี้
อย่าไปเสียเวลาพูดกันมาเลยฝ่าบาท ผมจัดการกับมันเอง
ไม่ต้องหมื่นลาด เดี๋ยวข้าจัดการเอง เองมีหน้าที่จับมันเข้าคุกก็พอแล้ว
มึงแน่นักเหรอวะ ได้ ถ้ามึงแน่ก็เข้ามาเลย
เองทำร้ายข้าหลวง ความผิดนี้เองต้องติดคุก
มึง เฮ้ย มึง มึง อย่านะ มึง มึง มึงกล้าทำคนมือเปล่าเหรอ พ่อแม่พี่น้องดูไว้ดูไว้ มัน มันรังแกคนไม่มีอาวุธ เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งราช พาไอ้จันเนี่ยไปให้เจ้าคุณกระผมชำระความ
พระเจ้าค่ะ
ฉันจะอยู่คุยกับชาวบ้าน
ทหาร คุมตัวมันไป เอาไป